สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการอ่านพลังงานนะคะ พลังงานคุณพลังงานเขานะคะ กระต่ายลืมตอบ คอมเมนต์หนึ่งมีคนถามว่าทำไมพี่กระต่ายสับไพ่แล้วก็อีกทำไมอันที่เหลือไม่เอามาอ่านนะคะอ๋อก็คือถ้าเป็นคลิปอ่านพลังงานจะตัดไพ่ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาครึ่งหนึ่งเพื่อที่จะเอามาอ่านทั้งหมดนะคะ เป็นเรื่องราว เพราะฉะนั้นอีกครึ่งหนึ่งเราก็จะถือว่าเป็นไพ่ที่เราไม่ได้เลือกนั่นเองนะคะอ่ะเก็บให้มันชัด <laughs> ก็คือเอ่อคลิปนี้ตอบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาอ่านจากไพ่ที่เหลือนะคะ ก็คือจะเปิดทั้งหมด เปิดสลับกันพลังงานคุณพลังงานเขา ถ้าเกิดพลังงานสลับกันสลับฝั่งกันก็นะคะ เปลี่ยนแปลงได้เลยนะอ่ะเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราจะอ่านคู่ไปกับไพ่ข้อความนะคะ เพื่อให้เกิดความชัดเจนในเรื่องของคำพูดนะคะ เริ่มกันเลย พลังงานฝั่งนี้จะเป็นของคุณแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นของเขานะคะ อย่างแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเออมันสลับกันก็ได้นะคะ ดูซิพลังงานของคุณเป็นยังไงได้บ้างในวันนี้นะคะ พลังงานของคุณปวดหัวเหรอ เป็นไมเกรนเหรอ <laughs> หรือคุณแบบโอ๊ยฉัน ฉันแบบว่าหมดคำจะพูดกับเธออย่างนี้หรือเปล่านะคะ หรือคุณอ่ะโดนตื้อโดน อ่ะดูซิ I don't react when people mention you <laughs> มีความเป็นไปได้อย่างหนึ่งมีคนถามหาเรื่องเขากับคุณ แต่คุณออกแนวแบบถามผิดคนหรือเปล่า มาถามฉันได้ยังไง ฉันไม่รู้อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเขาพยายามที่จะคุยกับคุณแล้วคุณแบบไม่อยากคุยอย่างนี้ก็ได้นะ คุณพยายามที่จะไม่ react นะคะ ในสิ่งที่เขาแบบ พยายามที่จะตื้อหรือว่าต่อรองกับคุณอะไรเงี้ย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะดูแล้วพลังงานของเขาอ่ะเหมือนกับมีความคิดถึงนะคะ น้อยอกน้อยใจอะไรเงี้ย I hope that you can forgive me one day ตอนนี้เขาเหมือนสำนึกผิดแล้ว แล้วก็อยากจะวนกลับมา แต่ดูแล้วท่าทางเหมือนจะ too late นะคะ อืม ช้าไปแล้วหรือเปล่านะ เพราะว่าคุณเหมือนแบบสองจิตสองใจแล้ว แต่ขาข้างหนึ่งอ่ะไปข้างหน้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่อยากได้ยินอะไรจากเขาเลยนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณกลัวที่จะได้ยินอะไรจากเขา เพราะคุณไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาจะนำเข้ามาหรือข่าวคราวจากความรู้สึกของเขาที่มาถึงคุณเนี่ย มันจะทำให้คุณสับสนในอีกรอบหนึ่ง คุณรอโอกาสใหม่ในชีวิต รอการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นการเริ่มต้นกับเขาก็ได้ หรือเป็นการเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณคนเดียว คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการงานนะ คุณรองานอยู่หรือเปล่านะคะ รองาน รอจะเริ่มต้น หรือว่ารอลงทุนทำอะไรบางอย่าง ในฝั่งของเขาเนี่ย เขาอยากจะกลับมาคุย อยากให้คุณให้อภัย ให้อภัยเขาได้ไหม ตอนนี้เขาสำนึกแล้ว เขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์มัน balance อะไรที่เขาไม่เคยทำให้เขาก็จะทำ สิ่งที่คุณเคยร้องขอเขาก็จะ เขาก็จะให้นะคะ แต่ดูเหมือนคุณไม่ต้องการอะไรแล้ว คุณโฟกัสในสิ่งที่คุณมี คุณไม่ได้ต้องการสิ่งที่เขาอยากให้ อืม You came closer than anyone. คุณรู้สึกว่าตัวเขาอะมีพลังงานหรือว่ามีอำนาจบางอย่าง แล้วทำให้คุณอะหวั่นไหวในชีวิต มีความสับสน มีความหวั่นไหวอะไรเงี้ย คุณเลยรู้สึกว่าคุณไม่อยากให้เขากลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกแล้วนะคะ หรือคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากอยู่ใกล้เขา เพราะว่าพลังงานของเขามันทำให้คุณไปต่อกับชีวิตข้างหน้าไม่ได้ หรือว่าพอกำลังจะตัดสินใจก็ต้องหยุดชะงักอะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนเขามาดึงให้คุณแบบอยู่ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปประมาณนั้นนะคะ It's not my fault but I blame you เขารู้ว่าความ ความเจ็บช้ำสิ่งที่เคยพังทลายน่ะ เกิดจากตัวเขาไม่ใช่เกิดจากตัวคุณ เออ เขา เขาดูสำนึกนะ ยังทั้งอยากจะได้ให้คุณเนี่ยให้อภัย แล้วก็เข้าใจแล้วยอมรับผิดแล้วนะคะ อืม ดูพลังงานของคุณอีกซิว่าเป็นยังไงนะคะ คุณจะรู้สึกยังไงอะไรกับเขาอีกไหม โอ้ คุณรู้สึกว่า โอ้ กว่าจะผ่านมาตรงนี้ได้ เธอจะขอกลับมาง้อขอคืนดี คุณเป็นพลังงานแบบตัวคนเดียว ฉายเดี่ยว อิสระมากนะคะ พร้อมไปเริ่มต้นใหม่มาก คุณเหมือน look forward ที่สิ่งใหม่ๆมากกว่า ไม่ได้มองย้อนกลับคืนมาหรือว่ารอเขาแล้วอ่ะ ก็แต่ว่าอย่างนั้น แต่มันเป็นอะไรที่แบบเหมือนกับกำลังจะก้าวข้ามผ่านอ่ะ แต่เขาเหมือนกับมา มาเบรกคุณไว้ซะก่อน เหมือนเขาพร้อมที่จะเข้ามาหาคุณ แล้วก็ถ้าคุณต้องการในสิ่งที่ ที่คุณอยากได้เขาจะให้นะ เช่นความสัมพันธ์ที่ชัดเจน หรือว่าการมีแบบความสัมพันธ์ที่มันเป็นอะไรที่แบบให้แล้วก็ได้รับที่มันเท่ากัน ให้เวลาเท่ากันนะคะ ให้ความสำคัญเท่ากันอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ใช่ว่าอะไรก็ตัวเองตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคะ อืม เขาจะ คือเขาจะเล่นบทเป็นคนรักอะ ถ้าเกิดว่าคุณแบบให้โอกาสให้อภัย ตอนนี้เขาเหมือนกับเขารู้สึกว่าอยากได้คุณคืนมานะคะ I hide behind material things คุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณเหมือนกับ lack ในเรื่องของการเงิน การงาน ฐานะอย่างนี้หรือเปล่า เหมือนคุณจะไปโฟกัสในเรื่องเหรียญ เรื่องของความสำเร็จหรือการเริ่มต้นในชีวิตอะไรบางอย่าง เหมือนคุณก็ไปเฟลมาเหมือนกันนะคะ มันเลยทำให้คุณไม่ได้โฟกัสในเรื่องราวของความรักโรแมนติกสักเท่าไหร่ คุณไปเน้นเรื่องของความมั่นคงมากกว่า แล้วก็การเริ่มต้นกับชีวิต เพราะคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณเหมือนกับขาดแคลนบางอย่างนะคะ แหลกในเรื่องของการงานที่ดี หรือว่าเป็นช่วงที่คุณกำลังอยากจะเปลี่ยนงานอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะคะ แล้วคุณก็ไปสัมภาษณ์งาน แล้วก็รองานอยู่แบบนี้ก็ได้ ในขณะที่เขาเนี่ยอยากจะบอกคุณว่าเขากำลังเป็นคนที่ดีขึ้นนะ ไม่ว่าถ้าเขาเป็นคนแบบไม่เอาไหนนะคะ ไม่เอาถ่าน ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ตอนนี้เขาเป็นคนที่ดี แล้วก็พร้อมที่จะคอมมิตนะคะ พร้อมที่จะอยู่ตรงนี้เพื่อคุณน่ะ เดี๋ยวคุณแบบไม่เอาอย่ามายุ่ง ฉันไม่ได้อยากมีแฟน อะไรประมาณนั้นนะคะ ฉัน ฉันกำลังโฟกัสในเรื่องราวของชีวิตของฉันอยู่ อะไรประมาณนั้น อ่ะดูซิว่าพลังงานของคุณจะเป็นยังไงได้บ้าง พลังงานนี่แบบดูคุณแบบ คุณอยู่กับความรู้สึกตัวเองแบบชัดเจนมากนะคะ ว่าเป็นแบบนี้ ฉันเป็นแบบนี้เนี่ย คือฉันความรักเหรอ อย่าพึ่งเลย อย่าพึ่งเข้ามา คุณแบบเหมือนคุณดักทางเขาอะ คุณไม่อยากให้เขาเข้ามา แต่เขามั่นใจมากนะว่าแบบ เออ เขาจะเข้ามา เขามั่นใจมาก อย่าปฏิเสธเขา แล้วเขาก็คาดหวังว่าคุณอย่าปฏิเสธเขาเลยนะคะ อืม เพราะไม่งั้นอะเขาจะหน้าแตกมาก แล้วเขาก็จะรับไม่ได้กับสิ่งที่คุณจะปฏิเสธเขา ถ้าเกิดว่าเขา take action หรือว่าทำอะไรบางอย่าง แต่คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะไป หรือว่าไปโฟกัสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะอยากพูดประมาณว่า ก็ตอนนั้นที่คุณอยากมี ทำไมเขาไม่อยากมี แต่ตอนนี้ที่เขา ที่คุณกำลังสร้างตัวเอง หรือว่าจะมีชีวิตที่ดีให้กับตัวเอง หรือว่าเลือกตัวเองอยู่เนี่ย ทำไมเขาต้องวนกลับมาด้วยนะคะ อืม ก็แต่ว่าคุณเห็นแหละว่าเขาพยายามเข้ามา หรือว่าเห็นว่าเขามีการเปลี่ยนแปลง แต่คุณเองก็ไม่ได้ให้ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณเหมือนกับ อืม เดี๋ยวค่อยว่ากัน อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาเหมือนกับไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งแรกที่คุณจะ คือเรียงลำดับความสำคัญไปแล้วนะ ตอนนี้เขาอาจจะเป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิตของคุณก็ได้เนาะ อืม ตัวเขาก็รู้นะคะ เขาก็เลยกลัวที่จะเสียหน้า แต่ว่าเขาก็คาดหวังว่าคุณอะอย่าปฏิเสธเขาเลยนะ ตอนนี้เขาพยายามอุตส่าห์บิวตัวเอง พยายามแบบทำ ทำให้ตัวเองสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองเพื่อที่จะกลับเข้ามา อืม I replay our conversation over and over คือคุณเหมือนพยายามที่จะเตือนตัวเองว่า อย่าลืมนะในสิ่งที่เขาเคยพูดไม่ดีกับคุณ หรือคำพูดที่เขาเคยตัดรอนคุณ ตัดขาดความสัมพันธ์กับคุณ อย่าใจอ่อน เหมือนคุณพูดแบบนี้กับตัวเองเลยนะคะ ว่าเอออย่าใจอ่อน ส่วนเขาเหรอ เขาบอกว่า we need to let each other go เขารู้ว่าตอนนั้นน่ะ เขาแบบไม่เอาไหน แล้วก็ตอนนั้นที่เขาปล่อยคุณไป หรือว่าเขาปล่อยให้ตัวเองแบบไม่ได้ง้อคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่ณตอนนี้เหมือนเขารู้สึกว่า ขอได้ไหมอย่าปฏิเสธเขา แต่เขารู้แหละ ถ้าเกิดว่าคุณไม่โอเค เขาก็จะปล่อยไปนะคะ อ่ะดูอีกซิว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงได้บ้างนะคะ พลังงานของคุณเป็นยังไงได้อีกเนาะ โอ้โห คุณมา คุณ คุณดูมั่นใจแล้วก็จมดิ่งอยู่กับความรู้สึกของตัวเองมาก เพราะว่าสีไพ่ที่เกิดขึ้นแต่ใบแรกยันใบเนี้ย ก็ยังเป็นสีเดิมนะคะ โทนเดิม พูดง่ายๆก็คือมูดของคุณยังมูดเดิม คือคุณมั่นใจว่าคุณโฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็ไม่ได้อยากจะกลับไปกลับมา มันไม่เหมือนเขานะคะ ตัวเขายังรู้สึกว่าเดี๋ยวก็ hot and cold hot and cold แต่คุณแบบ โคก็โค อะไรแบบเนี้ย เออ คุณไม่สนใจแล้ว คุณปล่อยไปตาม ไปตามที่ชีวิตจะให้เลย ถ้าจะให้พูดว่าคุณจะพยายามในเรื่องของความสัมพันธ์ไหม คุณก็คงไม่พยายาม แต่คุณโฟกัสในเรื่องราวของตัวเอง โฟกัสในชีวิตที่แบบว่า meaningful นะคะ ความหมายของชีวิตการเกิดมาเพื่ออะไร คุณทำอะไรอยู่อะไรประมาณนั้นนะคะ อืม เหมือนกับแบบคุณแบบปล่อยไปตาม ปล่อยไปตามเกมของจักรวาลเลยแล้วแต่จักรวาลจะให้นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเคยพยายามมาเยอะ พยายามมามากอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายคุณก็เหนื่อยเปล่ากับความพยายาม เพราะฉะนั้นคุณก็เลยมีคำขวัญให้กับตัวเองว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่ตัวเองจะได้ไม่ต้องเสียใจอะไรเงี้ย แล้วคุณก็ไม่ได้เสียใจในสิ่งที่คุณเคยทำกับเขา เพราะว่าคุณถือว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรประมาณนั้นนะคะ แต่กลับกลายเป็นเขาเนี่ยที่ต้องมานั่งแบบ กลับกลายเป็นเขาที่ต้องมานั่งทบทวนตัวเองนะคะ แล้วก็ตื่นรู้ อืม พยายามทำตัวเองให้ดีขึ้นอะไรเงี้ย อืม มองว่าสิ่งที่คุณเป็นน่ะค่อนข้างที่จะ impact กับเขามากๆนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น นิ่งขึ้น คิดรอบคอบมากขึ้นประมาณนั้นนะคะ อืม ไพ่คุณบอกว่า so many things remind me of you นะคะ เหมือนคุณกำลัง เหมือนคุณรู้ว่าเขากำลังพยายามที่จะกลับเข้ามา แล้วมันเหมือนกับเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างคอยเตือนคุณ แต่คุณอาจจะสนใจหรือไม่สนใจก็ได้นะ แต่กระต่ายมองว่าคุณรู้ แต่คุณแค่แบบวางเฉย ปล่อยวาง นิ่งเฉย แล้วก็ไม่ได้ว่าไม่ไม่สนใจ แต่คุณแค่ไม่โฟกัสนะคะ คุณโฟกัสกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงหน้า ซึ่งมันทำให้เขาเองก็รู้สึกได้ถึงความเงียบเชียบตรงนี้ในฝั่งของคุณ คุณอาจจะไม่ตอบข้อความนะคะ หรือว่าคุณอาจจะไม่ได้อยากยุ่งกับเขา หรือไม่ได้อยากคุยกับเขาอย่างนั้นก็ได้ หรือคุณเคยบอกเขาก็ได้ว่า คุณไม่อยากจะยุ่งกับเขาแล้วอะไรเงี้ย อืม เพราะว่าอะไรที่เคยผ่านมาในชีวิตก็คือ อะไรที่เคยทำที่เขาเคยทำกับคุณ หรือว่าอะไรที่เคยผ่านมา มันคอยเตือนคุณอยู่เสมอว่า เออ คุณไม่น่าจะกลับไป เขานะคะ ฝากมาบอกว่า จริงๆแล้วชีวิตเขาอ่ะ มันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเคยทำอะไร หรือว่าตัดสินใจอะไรที่มันผิดพลาดไปอ่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพลังงานในฝั่งของเขาณตอนนั้นเนี่ย มันไม่ได้เสถียร มันไม่ได้มีความแบบ stable ไม่ได้มีความแบบ เขาเรียกว่าอะไร อารมณ์ที่แบบมันมีความแบบอารมณ์แปรปรวนตลอดเวลา หรือว่าเขายังเป็นเด็กอยู่อย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาก็แอบบอกว่า เออ เขาตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะ ทุกอย่างมันกำลังแบบอยู่ภายใต้การควบคุม control ของเขา เขารู้แล้วว่าเขาจะต้องจัดอะไรเป็นที่สำคัญก่อน อะไรไว้ที่หลังอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะวนกลับมาแล้วนะตอนนี้ แล้วก็ดูมั่นใจนะคะว่าเขาจะเป็น leader ในความสัมพันธ์นี้ได้นะ ถ้าคุณนะคะให้โอกาสนะ ดูซิคุณจะให้โอกาสไหม ตัวคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่ popular นะ เป็นคนที่ทำงานในแพลตฟอร์ม เช่นมี YouTube นะคะ มีช่อง YouTube มีผู้ติดตามใน Facebook หรืออะไรอย่างนี้ TikTok อะไรอย่างนี้ก็ได้หมดเนาะ เออ อันเนี้ยอาจจะ ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ คุณก็มีคนสนใจอยู่แล้วอะ คือคุณสนใจ follower ของคุณ สนใจ audience นะคะ ผู้ชมของคุณอะไรอย่างเงี้ย คือคุณเหมือนกับเอาเวลาเหล่านี้ไปให้กับสิ่งนั้นมากกว่า เพื่อเป็นความสำเร็จให้กับตัวเอง ในขณะที่เขาอะมองว่าคุณอะเป็นแบบนี้ยิ่งทำให้เขานะคะ อยากจะ commit กับคุณ อืม เขารู้สึกว่าเขาอยากจะอยู่ใกล้ๆคุณละ อยากจะเก็บคุณไว้คนเดียว เขามองว่าคุณเป็น partner ของเขาไปแล้วอะ อืม ภาพที่เขามองคือ คุณต้องอยู่กับเขา อยู่บ้านหลังนี้ด้วยกันนะคะ ใช้ชีวิตร่วมกันอะไรเงี้ย ไม่ใช่ให้คุณแบบไป ไปแสดงออกข้างนอก เออ แล้วมีคนมาสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เขาอาจจะรู้สึกว่า เออ คนอื่นที่จะเข้ามาเขาหวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ คุณเป็นของเขาประมาณนั้นก็ได้ คุณบอกว่า I feel you even though we are apart คุณก็รู้สึกได้แหละว่าเขาอ่ะยังมองคุณยังสนใจ แต่ว่าตัวคุณอ่ะก็มีสิ่งอื่นที่ต้อง prove ตัวเอง แล้วก็สนใจมากกว่า ซึ่งการที่คุณมี power ที่แบบมีพลังงานอบอุ่นแบบเนี้ย มีพลังงานที่แบบมันเป็นการรักตัวเองมากขึ้นอ่ะ มันยิ่งทำให้เขานะคะ มีความรู้สึกที่ดีกับคุณมากขึ้น มั่นใจในตัวคุณมากขึ้น แล้วเขาก็บอกว่าคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของเขานะคะ เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต คุณอาจจะเป็นคนที่แตกต่างนะ อืม หรือแม้กระทั่งคุณเป็นคนที่แตกต่างที่สุดในครอบครัวของคุณนี้ก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใครอ่ะ อืม แล้วก็ไอ้สิ่งเหล่านี้มันทำให้เกิดความสำเร็จในชีวิตของคุณเนาะ เวลาที่คุณชอบหรือว่าอยากทำอะไรเนี่ย คุณจะใช้เวลากับมันนะคะ คุณจะอยู่กับสิ่งเหล่านั้นได้แบบระยะเวลานานๆ อืม หรือคุณอ่ะมุ่งตั้งใจลงแรงในการทำสิ่งนั้น เพราะว่าคุณอยากจะหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดที่เขาเคยมีให้คุณ คุณอาจจะอยากบอกเขาว่าที่ทุกวันเนี้ยความสำเร็จของคุณอ่ะ คือความสำเร็จที่เอามาฟาดหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ เพื่อแบบ เพื่อให้เขาเห็นว่าคุณอ่ะไม่ใช่ของตายนะ ต่อให้ไม่มีเขาในชีวิตของคุณ คุณเองก็ยังสามารถใช้ชีวิตแล้วก็เป็นคนที่แบบเป็นที่น่าสนใจได้ แล้วก็ในตอนนี้ดูเหมือนเขาจะยอมรับนะคะ เขาค่อนข้างคิดมากคิดเยอะในเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณ คิดเป็น logic คิดมีเหตุมีผลนะคะ แล้วก็รู้แล้วว่าคนที่ toxic จริงๆในความสัมพันธ์นี้ก็คือตัวเขา เพราะตอนนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่อ่อนไหวง่าย เป็นคนที่ยังไม่โตอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าพอมาคิดทบทวนหรือว่าผ่านกระบวนการที่แบบว่าเขาไปคบคนอื่นหรือไปเจอคนอื่น หรือไปรู้จักคนอื่นมาเนี่ย คุณคือคนที่แบบ healthy ที่สุดในความสัมพันธ์แล้ว เป็นคนที่ไม่เคยร้องขอ เป็นคนที่ไม่เคยขออะไรมากมายจากเขาเลย ในทางกลับกันมีแต่คุณที่ทำให้เขานะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเขา เขาคิดได้ เขารู้ อืม เขาตื่นรู้ เป็นผู้รู้แล้ว อืม เขาอาจจะเคยเป็นคนที่หยิ่งแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นคนฉลาดที่สุดก็ได้ แต่พอมาเจอคุณแล้วเนี่ยเขากลับมองเห็นว่าคุณเป็นคนที่มี passion คุณเป็นคนที่ใส่ใจเวลาทำอะไรคุณทำจริง แล้วก็ให้เวลากับสิ่งนั้น แล้วก็นั่นแหละนำมาซึ่งความสำเร็จให้กับชีวิตคุณนะตอนนี้นะคะ แต่ถ้าคุณนะคะยังคุณบอกว่ายังไม่ได้สำเร็จเลยค่ะ ก็สิ่งที่คุณทำอยู่ทำต่อไปนะคะ มองดูว่ามันจะสำเร็จนะ อืม เนี่ยเห็นไหมพอกระต่ายพูดอย่างนี้คุณรู้สึกว่าเป็นกังวลจังเลยค่ะ กลัวว่าเขาจะมองแบบมองเราดีเกินไป ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ตอนนี้คนอื่นอ่ะเขาจะมองเห็นคุณชัดเจนกว่า บางทีคุณอาจจะเดินขึ้นบนเขาไปเรื่อยๆ คุณอาจจะมองไม่เห็นว่ามันชันเท่าไหร่ แต่เวลาที่คนอื่นที่เขามองมาไกลๆ แล้วเขามองเห็นอ่ะ เขาจะเห็นระดับว่ามันชันแค่ไหน แล้วก็เห็นว่าคุณอ่ะไปขึ้นไปได้สูงขึ้นไปได้เรื่อยๆ ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เขาเห็น แล้วยิ่งทำให้เขานะมี passion กับคุณมากๆในสิ่งที่คุณเป็น เพราะฉะนั้นคุณต้อง take leader นะคะ ต้องเป็นผู้นำให้กับตัวเองเพื่อที่จะได้เป็น เป็นเหมือนไอดอลให้กับเขา เพราะว่าตอนนี้เขาดูเหมือนมี passion หรือว่าเริ่มอยากทำ มีแรงกระตุ้นบางอย่างที่ได้มาจากคุณ คุณเป็นคนที่ทำให้เขาแบบ เออ รู้สึกว่าชีวิตมัน มันมีอะไร ไม่ใช่ตื่นขึ้นมาวันต่อวัน day by day นะคะ เออ You and I were too young เห็นไหม คุณยังวนพอนึกถึงความสัมพันธ์กับเขาอ่ะ มันทำให้คุณเริ่มไม่มั่นใจว่า ณ ตอนนั้นที่คุณไม่ได้ถูกเลือกหรือการที่เขาทิ้งคุณไว้ข้างหลัง หรือว่าวันนั้นที่เขาพูดนะคะ ตัดบทหรือหายไปเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะยังไม่ดีพอ แต่รู้ไหมว่าตอนนี้คุณดีเกินกว่าที่จะเรียกว่าพอนะคะ คุณ คุณเกินอะ quality แบบ high quality กว่า position ที่คุณได้อะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ไม่ว่าคุณจะรูปร่างหน้าตาน้ำหนัก หรืออะไรยังไงนะตอนนี้ เขามองข้ามไปหมดแล้ว เขาไม่ได้สนใจแล้ว ตอนที่คุณเจอกันกับเขา คุณอาจจะเป็นช่วงที่พยายามลดน้ำหนักมาก เพื่อที่จะให้เขายอมรับหรือเห็นความสวยความ เอ่อ มีความเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของคุณอะ แต่ณตอนนี้คือเขามองรวมทุกอย่างแล้ว เขาไม่ได้สนใจแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงนะตอนนี้คือเขารับได้หมดนะคะ I could not let you get close to me เนี่ย ตอนนี้ที่เขาเป็นอยู่เนี่ย คือเขาถามว่าเขาเองก็มั่นใจไหม ตัวเขาก็มั่นใจแหละในระดับหนึ่ง แต่ก็มีบางอย่างที่เขาประหม่านะ เวลาที่อยู่ใกล้คุณหรือว่ารู้ว่าคุณอยู่ใกล้ๆ หรือว่าจะคุยอะไรกับคุณเนี่ย ตัวเขาเองก็ยังมีความประหม่า เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นอะไรที่แบบทำให้เขาหวั่นไหวอ่ะ เขาเลยไม่อยากให้คุณเข้ามาใกล้นะคะ บอกตรงๆว่าเขาประหม่า อ่ะดูเพิ่มกันนะคะว่าไพ่เป็นยังไงบ้าง แล้วความสัมพันธ์แนวโน้มหรืออะไรยังไงอ่ะเห็นไหม คุณก็จะมีลักษณะที่แบบว่าอ่ะวันนี้กังวลพรุ่งนี้ก็ไปต่อได้ เพราะฉะนั้นไปต่อนะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าไปต่อได้เลยนะ I know that I crossed the line with you อะตอนนี้คุณเองก็รู้สึกว่า เออ ก็โอเค บางครั้งคุณอาจจะเป็นคนผิดก็ได้นะ บางครั้งคุณก็อาจจะทำเกินไปกับเขาอย่างเงี้ย อืม แต่เหมือนกับคุณเริ่มพอคุณเริ่มคิดบวกปุ๊บเนี่ย คุณก็จะมีแรง เพราะฉะนั้นให้คิดบวกเข้าไว้นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคิดลบเนี่ย พลังงานก็จะกลายเป็นเหมือนคุณโทษตัวเองแบบที่ไม่มีเหตุผล แต่พอเวลาที่คุณพลังงานดีนะ ทำโน่นทำนี่ได้นะคะ คุณก็จะให้อภัยตัวเองได้ แล้วก็ยอมรับอ่อนน้อมถ่อมตนลงมากอะไรประมาณนั้นนะคะ ส่วนตัวเขาก็ยังคิดถึงคุณวนไปนะ <laughs> I can't stop thinking about you นะคะ อืม อ่ะ มาดูไพ่แนวโน้มกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวกระต่ายจะอ่านเป็นแนวโน้มในความสัมพันธ์ของคุณกันเลยดีกว่า เพราะว่าไพ่มันเหลือเยอะนะ ก็ไม่อ่านพลังงานและอ่านแนวโน้มนะคะ โอ้ แนวโน้มในความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนคุณกับเขาเนี่ยจะได้กลับมา calibrate กันนะ หรือบังเอิญได้ไปร่วมงานกัน หรือไปเจอกันบัง เอ่อ ใน ในที่ที่แบบบังเอิญอะแต่มันไม่ได้มีแค่คุณสองคน แต่การไปเจอกันของคุณ คุณอาจจะมีการเดินทางไปทำงานต่างประเทศหรือที่ไกลๆแล้วบังเอิญไปเจอกันอย่างนี้ก็ได้ ในที่ที่คุณอยู่ที่ที่คุณจะไปเจอกันอ่ะ จะเป็นที่ที่ห่างไกลจากพื้นที่ที่คุณอยู่โดยปกตินะคะ แต่คุณเจอเขาแล้วคุณจะรู้สึกว่าเหมือนโลกหยุดหมุนเลย เหมือนมีแค่คุณกับเขาสองคน ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย รอบๆอ่ะ มีคนอื่นอยู่ด้วยนะคะ บางคนอาจจะได้กลับไปเจอกัน เช่นงานสำคัญในคนในครอบครัว หรือเดินทางไปเที่ยวกับครอบครัว แล้วบังเอิญไปเจอกันนะคะ อืม ดูแล้วแนวโน้มในความสัมพันธ์เหมือนคุณจะได้เจอกัน หรือถ้าไม่ได้เจอกันนะ ก็แต่มองว่าตัวเขานะคะ ถ้าเขาเนี่ยมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือมีคนที่เขาเลือกอยู่แล้วเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาของการที่เขากำลังดำเนินการนะคะ ให้ความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่เนี่ย จบลงหรือจะไปต่อ แต่ดูแล้วเหมือนกับเขาจะดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับเอกสาร เช่นเอกสารการหย่าร้างหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เพราะว่าที่ว่าถ้าเขาไปเลือกคนอื่นเนี่ย คือมันมี Three of Pentacles ไง มันไม่ใช่มีแค่คุณสองคน ตามมาด้วย Three of Wands เนี่ย มันเป็นทางเลือกนะคะ แล้วก็มาด้วยครอบครัว แต่มันเป็นอะไรที่จะต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง ซึ่งทางที่เขาเลือกคือมีคนเดียวเท่านั้นเป็น The Lover นะคะ อืม โอ้ เขาจะทำงานในความสัมพันธ์นะ ถ้าคุณให้โอกาสเขา เขาจะทำงานในความสัมพันธ์นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เขากลัวคือ ถ้าเขาลงมือหรือว่าลง ลงดาบทำอะไรไปแล้วเนี่ย เขาจะต้องเสียใจกับสิ่งที่เขาจะกระทำลงไปไหมนะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาขอวางแผนอีกนิดนึงนะคะ แต่เขาจะติดต่อคุณมานะ แนวโน้มคือเขาจะติดต่อคุณมา เพราะว่าคุณน่ะอยู่ในหัวเขาตลอดเวลา คุณคือความเสียใจที่สุดในชีวิตของเขานะคะ ที่เขาเคยตัดสินใจแล้วเหมือนมันตัดสินใจพลาด เขายังรักคุณเสมอ แล้วเป็นความรักที่เขาไม่เคยบอกคุณ ถ้าเขาไม่เคยบอกคุณว่าเขารักคุณ คือเขารักคุณนะคะ อืม คิดถึง อืม อ่ะ คิดถึงแล้วก็เป้าหมายของเขา คุณคือเหยื่อที่เขาต้องการ <laughs> นะคะ คือเขาคิดถึงแหละ แล้วก็คิดถึงในเรื่องราวของ สิบแปด บวกอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าเขาจะต้องทำอะไรบางอย่างนะ ตอนนี้ก็มองดูว่าเขารอสัญญาณจากคุณอยู่เพื่อที่จะให้เขาสตาร์ทในสิ่งที่เขาเริ่ม แล้วก็จบในสิ่งที่เขาไปเริ่มต้นมาเนาะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็ค่อยแอดไลน์กันเข้ามา อันนี้ก็เป็นเพียงการอ่านแบบทั่วไป ซึ่งอาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าเอาไปคิดซีเรียสกับมันมากเกินไปเนาะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ